วันนี้อยู่กับผมอาจารย์นอตตี้วิบวับ นะครับเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่อน็อตครับอยู่กับอน็อตตี้ตำหนักปู่ใหญ่ครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ไลฟ์สดนะครับเนาะ อ่าพาชมธูปปู่ นะที่อาจารย์จุดไปลอตเตอรี่แล้วก็ก็ใครยังไม่แชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนลำบากอยู่ได้เห็นคลิปนี้วันนี้ก็จะเล่าเลยนะครับก็จะมีเรื่อง อ่าธูปปู่เนาะที่อาจารย์จุดกับปู่เวทแล้วก็ฝันที่ปู่องค์ดำบอกให้ไปจุดกับปู่เวทแล้วอาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่า ใบแดงใบแดงนะครับใบแดงนะครับใบแดงนะครับการแก้บนฟังดีๆนะอ่าสอง แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่อาจารย์เล่านี่แค่เล่าให้ฟังเดาว่าทายว่าเท่านั้น นะครับเนาะซึ่งอาจารย์บอกนี่ก็ให้ไปถ้าจะ ซื้อก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเหมือนลอตเตอรี่งวดที่แล้วอาจารย์ยกให้ห้าเก้าสามเนาะเห็นไหมอ่าวันนี้ก็จะพูดเรื่องนี่แหละลอตเตอรี่โหสวัสดี สามพัน คนครับตอนนี้คนดู สามพัน แล้วจี วันนี้คนดูอาจจะไม่เยอะนะครับใครก็แชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์แชร์ก่อนแป๊บหนึ่งโอ้คนดู สามพัน เลยวันนี้ เตรียมปากกากระดาษก่อนนะเตรียมปากกากระดาษแป๊บหนึ่งครับอ่ะกินน้ำจะค้ำก่อนเด้อพี่น้อง ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้หายหน้าหายตา หายจาก นี่ไปเลยช่วงนี้อาจารย์ อ่าไปเดินทางสะสมบารมีสะสมบุญติดตามพระอาจารย์ไม่ว่าจะพระอาจารย์ต่างๆเกจิต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ร่วมเผยแผ่บารมีพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็หลายอย่างเหมือนที่เคยเผยแผ่สำนักเราให้มีชื่อเสียงมาแล้วนะครับขอบคุณมี เอฟ ซี เม้นว่ารักคือเก่าอ่ะผมขอถามหน่อยแล้วกันคนดู สามพัน กว่าคนเนี่ย สามพันสามร้อย กว่าชีวิตเนี่ย ยังรักยังศรัทธาและยังติดตามผมอยู่ไหมคอมเมนต์หน่อยครับคอมเมนต์กันรัวๆให้หน่อยว่ายังรักอาจารย์นอตตี้อยู่ไหมครับขอความคิดเห็นด้วยครับอ่ะคอมเมนต์ด้วยครับยังเชื่อมั่นยังศรัทธาในตัวผมยังศรัทธาในตัวปู่ไหมคอมเมนต์กดหัวใจรัวๆให้หน่อยครับ คอมเมนต์กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ คือยังรักเหมือนเดิมพี่ออฟบอกนะครับคือผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่อ่านย้อนหลังเด้อกดหัวใจรัวๆด้วยก็คือก็เป็นว่าใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ออกไปครับไม่ต้องมาด่ากันหรอกถ้าด่าแล้วมันดีขึ้นก็ด่าครับเนาะอ่ะไปถึงเรื่อง ทีนี้ฟังนะ ฟังดีๆครับ ให้ดูธูปปู่ก่อนเลยจุดอันนี้ผมจุดของผมเองไม่ได้ให้ใคร อะไรถ้าชอบก็ลอตเตอรี่อย่างเดียวแค่นั้นนะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะให้ดูธูปก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเนาะอยากบูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสื้อสีขาวมีคอปกไหม อ๋อไม่มีครับมีแต่คอแบบนี้เลยนะครับบูชาได้ที่ไลน์นะครับเนาะมาดูธูปกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะครับเนาะ ดูธูปแล้วก็เดี๋ยวจะพูดเรื่อง อ่าลอตเตอรี่อาจารย์ด้วยว่ามีตัวไหนนะครับอ่ะ แคปนะครับเนาะธูปเนี่ยอาจารย์เอาไปซื้อ ลอตเตอรี่นะครับเนาะถูกกฎหมายผมจุดของผมเองทุกคนอยากดูผมก็เอาให้ดูนะครับผมไม่ได้บอกให้ไปเล่นไปอะไรเลยนะให้ดูเฉยๆชอบก็ลอตเตอรี่อย่างเดียวเพราะผมซื้อลอตเตอรี่ ผมถูกกฎหมายเนี่ยสี่ศูนย์หกหรือสี่ศูนย์เก้าก็ได้ผมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ผมก็ได้มาชุดสิบใบผมโชว์ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นะครับใช่ครับเสียงฝนตกครับแคปแล้วเนาะอ่าแคปแล้วเดี๋ยวจะมีใบแดงต่อนะครับ อืมโอเคนะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์สดบ่อยๆนะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องใบใบแดงต่อนะครับใบแดงที่เขาสไลด์กัน ผมจะพูดเรื่องนะ ธูปนะผมไปซื้อลอตเตอรี่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลอตเตอรี่ให้ดู ผมไปได้มา อยู่ใส่ล่ะซื้อเหรอไปใส่วะ ฮะอยู่ใส่นอกบัดนี้ ซื้อเหรอไว้ใส่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ แป๊บนึงพี่น้อง อยู่ในนี่บ่ล่ะฮึ ฮึซื้อละทิมใส่บัดที่นี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ซื้อละทิมใส่วะ ลอตเตอรี่ทิมใส่เนาะบัดที่นี่ <coughs> นี่เด้ จุดธูปได้ก็ไปซื้ออีหลีครับสี่ศูนย์หกไง ศูนย์เจ็ดแปดสี่ศูนย์หกนั่นบ่ค่อยไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยค่อยถือหกสิบล้าน <laughs> ฮ่า เนี่ย ก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยค่อยไปซื้อมา เนี่ยแปดเจ็ดเจ็ดแปด ค่อยก็ไปซื้อมา นี่แหละพี่น้อง อาชีวะให้ฟังมาที่นี่ ว่าผมไปซื้อลอตเตอรี่ตัวใดแน่อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะ ผมก็ไปซื้อธูปปู่นี่แหละ ผมจุดผมก็มีความหวังครับอะไรมันถูกกฎหมายเราก็ทำอะไรผิดเราก็อย่าไปทำไม่มีใครรู้หรอกว่าออกตัวไหนผมก็เดาเอาทายเอาไปอย่างนั้นนะครับทีนี้มาพูดเรื่องว่าผมซื้อลอตเตอรี่อะไรฟังนะครับ ลอตเตอรี่ที่ผมซื้อก็จะมีเจ็ดแปด ผมไปไล่เลขแปดนะครับเพราะผมไปวัดผมคิดว่าพระก็คือแปด ผมก็ไปไล่เจ็ดแปด นะลอตเตอรี่ผมนะเดี๋ยวผมผมพูด ผมไล่ให้ฟังมีเจ็ดแปด มีแปดสามลอตเตอรี่นะครับแล้วก็เจ็ดสามแล้วก็แปดเก้าที่ผมไล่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 ซื้อลอตเตอรี่ที่วัดพระอาจารย์นะอันนี้พูดให้ฟัง เจ็ดแปดแปดเออมีแปดเจ็ดแปดสามเจ็ดสามแล้วก็แปดเก้าที่ผมไล่ซื้อนะครับเนาะ อ่าส่วนท้ายสามตัวลุ้นท้ายสามตัวของลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มันมีที่ผมหยิบได้มามีแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดเก้าครับ อ่าทันไหมทันไหม นะครับแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าคือเอาเลขรถมาซื้อนะครับลอตเตอรี่มีคนช่วยหนูหน่อยผมก็เลยซื้อ ส่วนธูปก็สี่ศูนย์หกอย่างที่เห็นนั่นแหละสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เก้าผมก็ไปไล่ซื้อนะครับแค่นี้อันนี้ลอตเตอรี่พูดให้ฟัง ผมไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะผมก็เดาเอาไทยเอาเหมือนกันครับผมก็ เออถ้าถูกก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยทุกคนทันเนาะโอเคอยู่เนาะ โอเคเนาะ ทำไมใน อ่าในอันนี้นะ ในนี้มันปรับใหม่อ่ะในในใน YouTube อ่ะครับมันก็เลยไม่ค่อยเห็นข้อความอะไรเลย นะครับ ผมไปหาพระผมก็เลยชอบแปดนะครับผมก็เลยชอบแปดผมก็เลยไปไล่เลขแปดพระก็คือแปดผมก็เลยอ่านไล่หาแปด <laughs> ผมก็โอ้ยิบเอาเงินละครับแปดนะเออ เนาะอันนี้ลอตเตอรี่นะครับพูดให้ฟังเฉยๆนะครับเนาะอ่ะไงก็เข้ามาได้ครับตำหนักเราเปิดปกติ เข้ามาไหว้ปู่ YouTube คอมเมนต์หน่อยทำไมคอมเมนต์ YouTube ไม่ขึ้นครับตำหนักเราเปิดปกติครับ บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ใครมาไหว้หลวงปู่ศิลาเนี่ยมาสำนักใกล้ๆครับใกล้ๆกันแวะมาได้ นะครับแวะมาได้ไม่ทันบ่มีแปดเจ็ด แปดสามเจ็ด เจ็ดสามแล้วก็แปดเก้าลอตเตอรี่ที่ผมซื้อนะครับ อืมแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดเก้าแล้วก็สี่ศูนย์หกธูปปู่ลอตเตอรี่นะอืมที่ผมซื้อเองนะผมไม่ได้บอกให้ใครไปซื้อตามเด้อ นะครับ ผมชอบแปดนะครับลอตเตอรี่อ่ะ ทุกคนก็ get เอาแล้วกัน อะไรที่พอเข้าใจก็ get เอาลองจับใจความดูจะให้ผมพูดไปทั้งหมดเลย <laughs> เออ อ่ะพิมพ์ให้ด้วยใครที่ทันนะลอตเตอรี่ผมนะอันนี้พูดเรื่องลอตเตอรี่ผมนะเจ็ดแปด ไปแปดเจ็ดแปดสามเจ็ดสามแปดเก้านี่ลอตเตอรี่ผม ส่วนท้ายลอตเตอรี่ของผมมันมีแปดเจ็ดสามแปดเก้าแล้วก็สี่ศูนย์หกแค่นั้นแหละนะครับเนาะอืม